เฮ็ดเถอะเนิบเทิงหลายก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดนั่นหลายก็บ่ได้ เอาซ้ำนี้ล่ะ แน่มันนะ เอาก็พันลงหน่อยหนึ่ง พันแปดลงหน่อยหนึง ตัวนึงต้องเอายาวกว่าหน่อยหนึง เพราะว่า ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง มื้อนี้เบาลีก็เข้ามาเฮือนป้าอ๊อดกับมื้อนี้เบาลีว่าสิเฮ็ดคันไดพี่น้องเนาะเพราะว่าไม้ก็ยังเหลืออยู่พอได้เฮ็ดคันไดอยู่พี่น้องน่าจะพออยู่คันไดเนาะก็เลยสิเฮ็ดคันไดให้เพิ่นว่าซั่นซะคันไดให้ป้าอ๊อดแอดนั่นล่ะพี่น้อง ก็คือทางเอื้อยจุลีเพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดคันไดให้ใหม่แหน่เด้อเพิ่นว่าเบาลีว่าสิเฮ็ดห้าขั้นบัดนี้ เฮ็ดห้าขั้นเฮ็ดที่เอาก็ได้พี่น้องเนาะบัดเฒ่าแก่แนวโฮมแหละ ย่างขึ้นย่างลงมันย่างยากเฮาสิเฮ็ดที่ให้บัดนี้ เฮ็ดห้าขั้นเอาน้อยชั้นก็อย่ามันเฮาตอกจำๆเอาขั้นสี่ขั้นนี่พอดีแต่ว่ามันผิดไปได้พี่น้องมันผิดแบบ เนาะเลยเฮ็ดห้าขั้นเอาบ่ลีว่าสิเฮ็ด เนิ่นกว่านี้หน่อยนึง เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบ่าวลีสิตัดไม้ก่อนเด้อบัดนี้พี่น้อง ป้าอ๊อดเราไปซื้อน้ำแข็งพี่น้องน้ำเป๊ปซี่นะบ่าวลีเอ็น บ่แม่นได้อว่าเฮาอยากกินแต่น้ำเพิ่นนะพี่น้องบ่ได้แม่นเด้อ ว่าเฮาอยากกินแต่น้ำป้าอ๊อดจังซั่นจังซี่นะบ่าวลีบ่ได้แม่นแบบนั้นดอก ความหมายก็คือแบบเฮาอยาก กินเงินเฮงพี่น้องเนาะ อยากกินเงินเฮง อึ๊บ อยากได้เงินอยากกินเงินเฮงแบบ มันจัง เฮงนะพี่น้อง พอน้องแพทย์ก็บ่มานี่ พอน้องแพทย์ก็บ่มาเลยกะพอจ้อยก็บ่ได้มา พอบอสก็บ่ได้มาพอ กันไทยก็บ่ได้มาเพิ่นเลยมาผู้เดียวซะพี่น้อง เพื่อนป้าอ้อนนี่มีอันเจ้าที่บ่ อยู่ผู้เดียวแล้วเห็นหลังแวบแวบ นี่ละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเถอะเนิบเทิงหลายก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดนั่นหลายก็บ่ได้เอาซ้ำนี้ล่ะ แม่มันนะ เอาก็พันลงหน่อยนึง พันแปดลงหน่อยนึง ตัวนึงต้องเอายาวกว่าน้อยนึง เพราะว่า หัวขั้นใดนี่เพิ่นว่า บ่ให้เอาซ้ำกัน แล้ว ปูนเรือแล้วใช้แล้วปั๊บหน้าดินแล้วสิเทช่อยแล้วพี่น้องเอ้ย มือใหม่พอแล้วมื้อนี้เฮาเฮ็ดกันไดแล้วก็น่าจะโอเคอยู่ ว่าจะมาจ่ายเงินสร้างแต่ว่าจะละสร้างแล้วแต่ว่านี่ แล้วประตูมาเบิ่งก็ยังบ่ได้แล้วครับ เฮาก็เลยว่าคันเฮาจ่ายเฮาก็จ่ายครึ่งหนึงแล้วมื้อนี้ คันเพิ่นอยากได้นะ เพิ่นเก็บงานให้เฮาเบิดแล้วเฮาถึงจ่ายเบิดเนาะพี่น้อง 6 โมงแล้ว ป้าอ๊อดก็ไปเฮิงๆ ก็แท้พี่น้องเอ้ย จะได้
เมื่อยเด้
เมื่อยบ่
บืนนอน
ฮะ
เมื่อยบืนนอน
บืนนอน
เขามาขึ้นนอนได้เป็นวันนะถึง
นี่บ่
บ่ได้คิดที่บ้านนี่ตั้ง 20 30 ปีแล้ว
ว่าดอก
เอ้า แท้ บ่ได้ตัวเจ้า กินน้ำเย็นก่อน แล้วกะเดือดสัน
ฮะ เนี่ยเดือดสัน
เด้ เดือดสัน
ตะเว้นบ่
โดย
ไปหาเจ้ามันเย็นกินบอน ข่อยเลื่อยไม้แม่คันใดให้แล้วเลย เฮ็ดบันได คันใดก็ต้องเอาตัวต่ำตัวสูงไม่ได้บ่
อ้าวก็หมดมันเลยนะ
แนวมันบ่
เอาโมหันก็เลยนะ
ตัวหนึงพ่อตัวหนึงแม่บ่เพิ่นว่าน่ะ
แม่น
โอ้แม่นแม่น
เท่เตเลยนะ
ข่อยเฮ็ดเป็นรู้ได้ข่อยน่ะ
เป็นอะไรเนาะจะก็เป็นพ่อคนเลยเนาะ
ข่อยเป็นช่าง
บ่พ่อคนเลยจ้ะ
โอ้พ่อคนก็คันบ่เป็นก็บ่เป็นได้มันจะเป็นกูคน ตัวนี้ก็สิเฮ็ดบ่ประตูพี่น้อง เฮ็ดบ่บ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ด แต่ว่าเฮาซื้อมาแล้วเฮาก็เฮ็ดแล้วแหล้วพี่น้อง ประตูอัน นั่นนะ เขาไขเข้าไปหามันจำไว้เลยนี่ มันก็ง่ายเลย ก็ใส่ห้าขั้นพอนะ
แม่น
ไม่ใช่สี่ขั้นบ่
ห้าแล้วใครจะไปใส่ครู
ใส่
ใส่ครูมันบ่เป็นต้องใส่ที่
แม่นบ่
โดย
เฮ็ดบันไดพี่น้องเนาะเฮ็ดบันได อันแผ่นหนึ่งนี่บ่แม่นเฮาสั่งมาเหลือได้เพิ่นเอามาให้เหลือเอง แล้วเฮาก็บ่ได้ส่งเพิ่นซะ กินน้ำโคกถึกเลข อันนี้นะ
เลขควายบ่บอก
เลขควายบ่ถึกชะ
บอกแต่เลขไทย อันนั้นบอกแต่เลขป้าโอ้คนไปเห็นคนแห้งดี
เกือบเนาะ
น่าสิบอกหมดคนบังข่อยคนบ่ให้บอก จักคนจังได้เขาว่าหลวงพ่อนี่ก็ได้ ก็ควายกับป้ายคือเก่าถึกยังไง
เจ้าสิมาปั่นข้อยกินบ่ บ่ป้าอ๊อด
ฮะ
ขอบใจเด้อ
โดย
เอ้ป้าอ๊อด
โชคลาภโชคลาภ
ใจดีดี กินเลขได้นี่เนาะผู้ใหญ่ถึกเลขพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีถึกเลขเพิ่นเลยฝากมาให้ป้าอ๊อด แล้วก็พอดีคุมป้าอ๊อดไปซื้อมาสู่กินนี่คือเฮงๆนี่นี่
<laughs> กินกัน
ไปไล่พะลุงขึ้นมาสวยแท้มื้อนี้
โอ้ยมาแต่ไหนแต่ในเมืองพุ่นนะลุงหาก็มาแต่ที่นี่ มาที่เขา
หืม
เราบ่เวียด
เขาให้ลองเบิ่ง
บ่อันนี้ติดได้
ยังบ่ได้ติดอยู่
บ่
เจ้าชบใส่สิติ บ่เป็นหยังดอกเนาะมันแห้งอะ
แปลงไว้ เออ แข็งน่ะนี่จะแปลงอันทั้งหลุมมันก็จะมันจะเอาติดห้องถึงนั่นนี่ มันยังต่ำอยู่
ไปยังลุงไปเมืองเรียกบ่
โอ้ยลูกสาว ฝากเอาชิ้นมาแต่ห้องให้ลูกหัก
เลย
ให้
กินเลยกินเลย
เมื่อเอา เมื่อเอาอยู่ห้องงานน้ำปลงมา
รอ
ลูกมานะฮะ คนเมื่อเทือนน่ะ ลูกชายลูกหักเขาว่าฝากหน่อย พ่อแม่อยู่พูดแนว เลยถือมาโรงงานนะ มันอยู่ห้องเป็นตัวนะมัน
เด้พี่น้อยเนาะ เดี๋ยวเราติดอันนี้แล้วเราไปจิกตัวนั้น ลองติดตัวนี้เราไปจิกตัวนั้น เอาพี่น้องเนาะ เดี๋ยว ใกล้จะแล้วแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวว่าเลยสิเฮ็ดบันไดมันแล้วมันนี่ บันไดแล้วแล้วก็สิได้กลับพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็ฟ้าวเวียกแน่ เฮ็ดเทื่อละอันเทื่อละน้อย แต่ก็พอลุงเฮ็ดตัวนั้นเพราะว่าภารกิจเฮามื้อนี้มาเฮ็ดบันไดนี้ ทางเอื้อจุลีมอบหมายให้ว่ามาเฮ็ดบันไดนี่เด้อ
มาผู้เดียว
แม่นมาผู้เดียวไปหมู่บ่มานำ
โดย
แต่เขาย่อตัวนั้นเขาติดแบบโอ้ยเขาเดียวดอกติดหัวแล้วก็เฮ็ดบานตัวนี้ มีสองแนว
มันหัวน่ะ
สองสามแนวน้อยๆ
พี่น้องเอ้ย ไอ้ต้อบ่มาช่วยบ่มื้อนี้
แล้วมื้อนี้
ต้องออกแบบนี่ก็คักเนาะแม่นแคมทางนี่ตั้งห้านน้ำ
ได้อยู่
คักอยู่
คักแล้วซั่นนี่สำบ้านเฮาโอเคได้ละซั่นนี่
งามเนาะ
อันนี้ เปิดไว้พี่น้องปกติเราต้องค้ำทางนี้เราต้องไม้มาตอกทางนี้ไว้ค้ำมันก็ล่มโล่งลีแล้วเนาะลุง
ควันไฟก็ออกน้ำมันบกขังในห้อง
เฮาใส่สอง
แล้วก็ แม่น
เฮาใส่สองปองแล้วเนาะ
เผลอๆแล้วจะบ่ดังไฟใส่มันได้นี่
<laughs> เดี๋ยวเพิ่นแล้วนอนเลยบ่
ยามมันดำยามมันดำ
โอ้
<laughs> โดนไฟเดินดำหมดสังกะสีนี่
ธรรมดาแล้วเฮือนครัวก็ดำคู่คนแหละเนาะ เด้ พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วแล้วแอมกันแล้วแล้ว แต่ว่า ยังทอดแต่ปิดตัวนั้นบัดนี้
ใช่แล้วก็ญาติ
ยังเหลือแต่ปิดตัวนั้น ไปใช่ละปลาอ่อนบัดนี้เนาะ เอาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ เราดิสิขอตัวก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิตั้งโทรศัพท์ไว้แล้วสิเฮ็ด กันไดบัดนี้ เฮ็ดกันไดแล้วจังสิถ่ายอีกเทื่อนึง เนาะพี่น้องเนาะมันหลายนาทีโพดแล้วโอเคพี่น้องเด้อ